จับตาดูให้ดีนะคะแค่ผ้าผืนเดียวเชื่อใจเท่านั้นละค่ะพรึบนะหนุ่มหล่อมาดเข้มจะเปลี่ยนเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสในเสี้ยววินาทีเท่านั้นละค่ะ หรือถ้าใครนะเผลอละสายตานะคะจากการที่เขาไปหยิบเศษกระดาษจากทุกมุมมาปรึบนานกลายเป็นแมปแผนที่แผ่นใหญ่นะใช้เดินทางในโลกแห่งจินตนาการนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคการสลับตัวและความว่องไวของสองนักมายากลชาวไทยนะคะคุณฮันและซันตาชิโอค่ะที่ขนไม้เด็ดทริคมายากลค่ะมาโชว์ในการแสดงมายากลแฟนตาซีนะคะ Imagica Fascinate นะคะที่เนรมิตห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆให้เป็นฉากหลังเรื่องราวของเวทมนต์เรียกได้ว่าจับไปโดนตรงไหนเนี่ยก็มีเวทมนต์แล้วก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ เจนสนามแค่ไหนก็ตามค่ะแต่ว่านักมายากลสองท่านนี้นะคะต้องฝึกกลให้เข้ากับจังหวะเพลงและเนื้อเรื่องค่ะก็ต้องซ้อมหนักกันนะคะอยู่ถึง3เดือนเต็มเลยทีเดียวแล้วก็ต้องเรียนการแสดงเพิ่มเติมขึ้นด้วยเพราะปกติมายากลเนี่ยมันมีแค่เพลงและแสดงให้ถูกจังหวะสั้นๆแต่อันนี้คือแสดงทั้งเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
ความยากของมันก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่องเพลงเลยเพลงประกอบเราต้องตามเพลงเพลงจะตามเราไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นคือเราต้องฝึกฝนในเรื่องของเพลงต้องเปิดเป็นพันร้อยพันรอบเพื่อให้เราอยู่ในจุด movement ที่ตรงกับเพลงมากที่สุดแล้วก็ไม่มีการพลาดเรื่องเพลงเพราะเพลงแต่ละเพลงเนี่ยสื่อถึงอารมณ์ต่างๆ
เราทำให้มันเหมือนว่ามีเวทมนต์ นะครับ จะทำให้เหมือนทุกอย่างอ่ะไม่ได้เป็น trick อะไรเงี้ยครับคือเราทำทุกอย่างเหมือนเสกสรรไปจริงๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบประกอบกับเนื้อเรื่องที่มันเป็นแนวแฟนตาซีอะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องแบบเอาของชิ้นนู้นมาเล่นธรรมดาแต่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของละครเวทีขึ้นมาด้วย
คุณผู้ชมคุณกลิษฐาคุณเคยไปดูมายากลแล้วก็การแสดงละครสัตว์ตอนเราเด็กๆเนาะต้องมีบ้าง
ค่ะ
นะคะเราอาจจะแค่ประทับใจแต่สำหรับคุณชัดพิสิทธิ์ค่ะตอนนั้นเขาบอกอายุไม่ถึง10ขวบชอบมากชอบจนฝันอยากเป็นนักมายากลหลังจากนั้นก็เรียนมาตลอดเลยค่ะเดินสายแข่งขันโชว์ตัวเวทีเล็กใหญ่จนถึงระดับนานาชาตินะคะเขาก็บอกว่าหลายประเทศเนี่ยใส่ใจมายากลเพราะว่าเป็นมากกว่าโชว์นะมีภาครัฐคอยสนับสนุนค่ะอย่างเช่นที่เกาหลีใต้ตอนนั้นที่ไปเนี่ยมีการเปิดสอนเรียนมายากลจริงจังได้ใบปริญญาด้านศิลปะการแสดงมายากลเพื่อใช้ยกระดับการประกอบวิชาชีพด้วยนะคะ
ก็ตรงนี้เราพยายามสร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างให้มายากลเนี่ยไม่หยุดนิ่งในเมืองไทยนะครับเราก็เลยต้องสร้างสรรค์อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับให้มัน ดูมีเรื่องราว
ตอนนี้เราพูดถึงว่าเราได้ก้าวไปถึงในระดับที่เป็นเทียบเท่ากับเอเชียในหลายๆประเทศแล้วนะฮะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่เรา ตลอดเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา พยายามผลักดันให้น้องๆเยาวชนไทยที่มีความรักในด้านศิลปะการแสดงมายากลเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาแล้วก็มีความคิดความอ่านในการที่จะนำเอาศิลปะการแสดง แขนงนี้เนี่ยเพื่อเป็นที่เปิดเผยแพร่ให้กับผู้ชมได้สนใจ มากๆยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นนักมายากลชาวไทยที่ได้รับการยอมรับแล้วก็โลดแล่นในระดับเวทีโลกเลยนะคะ ตั้งแต่พวกเขาเนี่ยยังอายุน้อยๆอยู่ การันตีจากรางวัลแข่งขันมายากลในไทยและต่างประเทศค่ะ ล่าสุดนี้ก็ไปสร้างความภูมิใจนะคะ แข่งขัน Asian Magic Associate Championship ที่ประเทศเกาหลีใต้มาด้วยค่ะ